ไปดูการทดสอบทหารพรานหญิงจังหวัดชายแดนใต้รอบแรกกันบ้างนะคะ มีผู้สมัครมาจากทั่วประเทศเลย1,000
ค่ะ
กว่าคนนะคะ ตอนนี้ผ่านการทดสอบแล้ว 135 คนค่ะ นับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ครั้งสำคัญนะคะ หญิงไทยยุคใหม่ให้ความสนใจสมัครเข้าเป็นทหารพรานเพื่อรับใช้ประเทศชาติ ซึ่งการเปิดรับสมัครคัดเลือกทหารพรานหญิงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ปีนี้ มีการคัดเลือกรอบแรกไปเมื่อวันที่ 25 กันยายน สรุปยอดผู้สมัครจากทั่วประเทศ 1,261 คนค่ะ โดยยอดผู้เข้าสอบคัดเลือกอยู่ที่ 1,077 คนใน 3 สนามสอบ คือสนามสอบกรมทหารพรานที่ 43 ค่ายอิงคยุทธบริหารกองพลทหารราบที่ 15 และสนามสอบกรมทหารราบที่ 153 ค่ายสมเด็จพระสุริโยไทย ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะมีผู้ผ่านการทดสอบขั้นที่ 1 จำนวน 135 คน โดยในวันที่ 29 กันยายนนี้จะมีการทดสอบขั้นที่ 2 ณ ค่ายอิงคยุทธบริหาร ซึ่งก็จะมีการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย สอบภาควิชาการและการสอบสัมภาษณ์ สังเกตคุณลักษณะทางทหาร ทัศนคติ ความจงรักภักดี และจะประกาศผลสอบขั้นที่ 2 ทางเพจ Facebook ของกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ นางสาวณัฐชนกแก้วลืออายุ 29 ปี เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะ และเป็นหนึ่งในผู้ที่เดินทางมาสมัคร ก็เปิดเผยว่าลาออกจากอาชีพวิศวกรที่โคราช เพื่อมาสอบคัดเลือกทหารพราน เป็นสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันเอาไว้ แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่นำสันติสุขคืนสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
แบบ ผู้หญิงอาจจะไม่ได้แบบบู๊เหมือนผู้ชายแต่ผู้หญิงอาจจะแบบได้ช่วยในหมู่บ้านเพื่อแบบไปปลอบขวัญนั่นนู่นนี่แบบ ทำให้เขารู้สึกดีอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันมีความสุขอะค่ะคือแบบจากเหตุการณ์ที่มันเกิดมามันก็รุนแรงพอสมควรนะ แต่รู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเราอ่อนโยนกว่าเราแบบสามารถเข้าถึงเขาได้ง่ายกว่าผู้ชายอะไรเงี้ยแบบเราก็อยากมาช่วยอะไรที่เราทำได้แล้วก็อยากทำ